เออให้ตายเถอะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย จริงๆวันนี้ผมมี เป้าหมายที่จะมาเข้าออฟฟิศ นี่แหละครับก็คือออฟฟิศของผมเห็นไหมครับก็คือผืนป่านั่นแหละครับ ผมไปได้ทั่วทุกมุมโลกแหละครับผมถือว่ามันเป็นออฟฟิศในการสร้างคอนเทนต์ของผมนะครับ เดิมทีผมจะมาหาเห็ดลมนะครับ My Mother แม่ของผมก็เตือนไว้ว่า บดีไปมันจะมีมันลงหมดแล้วมันโล่งก็คือเหมือนหมดฤดูกาลนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เชื่อฟังคำที่แม่บอกนะครับ ผมก็เลย เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับส่วนมากผมจะเจอแต่นี่ครับ เป็นเห็ดลมเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันเป็นเห็ดลมที่เท่านะครับก็คือ มันมันสิ้นอายุไขของมันแล้วนะครับมันมัน กินไม่ได้แล้วครับมันแข็งเกิกเดือกเห็นไหมครับเนี่ยเห็นป่ะอ่าผมแตะแตะดูเห็นป่ะ อ่าเนี่ย ก็ไม่สามารถที่ไปรับประทานอะไรได้นะครับ ผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่างั้นเรามาเดินหาคันไม้ไผ่นะครับเพื่อจะเอาไป ทำเป็นเบ็ดนะครับคันเบ็ดนะครับ ผมก็ได้มาแล้วล่ะอ่าตะกี้ผมก็ ในเมื่อคอนเทนต์เห็ดลมไม่ได้ เราก็เอา คันไม้ไผ่ไปทำเบ็ดนะครับผมชอบจอมเบ็ดนะครับ เนี่ยผมก็หามาได้ประมาณ สี่ห้าคันนะครับเพื่อที่จะเอาไป ทำเป็นเบ็ดตกปลาอุปมาเหมือนเบ็ดชิงหลิวนะครับอืม แต่ เพราะว่าเราไม่มีสตางค์พอที่จะไปซื้อเบ็ดชิงหลิวหรอกนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนทุกข์คนยากนะครับ เออพอเราได้สมใจอยากแล้วนะครับเป็นสี่คันเบ็ด นี่ผมเลือกไม้แห้งนะครับที่มันตายคาต้นแล้วผมก็เลาะกิ่งก้านอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นไม้ดิบไม้ไผ่ดิบเนี่ยมันจะหนักนะครับอันนี้เป็นไม้แห้งเห็นไหมครับ อ่า ซื่อแซดเลยนะครับ แต่ว่าในขณะที่ผมจะเดินทางกลับบ้านนั้น ผมก็ ไปเหยียบใส่แก่นอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งมันก็คือ แก่น มะกอกครับผม เออ มันเป็นมะกอกนะครับ ที่มันร่วงมาจากเกามันสดๆเลยนะครับหลายแก่นเลยอันนี้ก็คือมะกอกนะครับ คนไทยก็จะเรียกว่ามะเงก นี่เห็นไหมครับนี่คือต้นมะกอกครับ เห็นไหมครับสูงจังลั่งเลยครับเห็นไหมครับ โอ้โหแล้วใบมันร่อนหมดแล้วนะครับ แก่นมันเลยร่วงลงมานะครับเห็นไหมครับผมก็เลยปิ๊งไอเดียแบบนี้มันก็เข้าทางเรานะสิใช่ป่ะ เวลาเราเดินป่ามาเราก็พกถุงย่าม โดราเอมอนเรามาด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นน้ำดื่มนะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นออโตลูปอย่างนี้มันก็เข้าทางเราดิเรามีออโตลูปใช่ไหมครับแล้วก็ มะกอกเออ เพราะว่าอะไรครับท่านผู้ชม รสชาติของมะกอกเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันจะหวานครับ รสชาติของมะกอกเนี่ยมันจะหวานนะครับเวลาเราไปใส่ส้มตำตำแตงหรือว่าแกงบอลอะไรนี่มันจะทำให้หวานชุ่มคอนะครับแล้วในเนื้อของมะกอกนี่ก็จะมีน้ำใช่ไหมครับเวลากินเข้าไปก็ ก็น้ำมะกอกจะแตกในปากนะเอาพูดตรงๆอ่ะนะเออ เพราะฉะนั้นก็เข้าทาง นะครับ มันเป็น keyword ที่สำคัญดราม่าอย่างเมื่อคืนนะครับก็ ถ้าไม่มีเบียร์ แน่มีนี่ไงครับถ้าไม่มีเบียร์ ก็ออโตลูปนี่ไงครับ เออใช่ไหมครับถ้าไม่มีเบียร์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ สาธิตนะครับถือว่าเป็นวิทยาทาน ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า มันจะปึงกันไหมคือมันจะเหมาะสมไหมมันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมมันจะ smooth ไหมนะครับเวลากินมะกอก กับ ออโตลูปนะครับอ่ะงั้นผมขออนุญาตจก ย่ามก็แล้วกันนะครับยังมาจกใส่พ้านะเว้ย เลือดออกเลยนะมึง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับที่ผมพกติดย่ามไว้นะครับเวลาไปเดินป่าเดินอะไรนะครับ ถ้าเราหิวข้าวไม่มีอะไรกินก็เอาข้าวบายเกียร์นี่ครับผมขออนุญาตเตตอกออกก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ว่ายังไงนะครับ นี่เห็นไหมครับเกียร์นี่เรามีเกียร์แล้วต่อไปเราก็เอามะกอกเนี่ยนะครับนี่ มาจิ้ม โอ้ มาจิ้มกับเกียร์นะครับ อาจจะสกปรกนะครับแต่เดี๋ยว ผมขอทำความสะอาดมะกอกก่อนก็แล้วกันเผื่อมันจะเป็นเชื้อโรคหนูในอะไรอาจจะมาเยี่ยวใส่นะครับ มันก็ ไม่ไม่ได้ยากหรอกครับมันก็เนี่ยแหละครับ แล้วก็เอาเจ็ดไปนะครับ นี่ เป่านิดนึงเผื่อมีฝุ่นอะไรสมมุติว่ามันสะอาดก็แล้วกันนะครับเหมือนอุปมาว่าเราล้างน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมเป็นคนจิตใจที่สกปรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะกินอะไรสกปรกเข้าไปในร่างกายอีกก็คงจะไม่แปลกอะไรมั้ง นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามะกอกนี่จิเกียร์นะครับพร้อมกับ ดื่มออโตลูปนะครับน้ำหล่อลื่นนะครับเพราะว่าเป็นหวัดมาสองวันแล้วเลิกมาได้หนึ่งวันแล้วนะครับมันเป็นหวัด เผื่อที่มันจะไปทำลาย อะไรหลายๆอย่างให้เราโล่งคอนะครับ แล้วทีนี้จะถอกกับอะไรล่ะ เออเออแต่ว่าผมเอาแก้วมานะครับนี่ แก้วผมก็จะใส่ในถุงซอบแซบเห็นไหมครับสะอาดครับปราศจากฝุ่นละอองใดๆนะครับ ถึงแม้ว่าจิตใจผมจะสกปรกแต่ภาชนะผมสะอาดอ่ะ แล้วจะวางยังไงให้มันอยู่ในเฟรมเดียวกันท่านผู้ชมจะได้เห็น ทั้งมะกอกทั้งเกียร์และแก้วแล้วก็ออโต้ลูป น่าจะหาอะไรเปียงๆมาวางหน่อยเนาะ ก็ตามนั้นนะท่านผู้ชม นี่ก็มะกอกสดๆเลยล่วงมานะครับสดหรือไม่สดก็ไม่รู้เหมือนกันพูดสดๆไว้ก่อนอ่ะ เทออโต้ลูปลงไป สักนิดเดียวพอนะครับเพื่อเป็นกระใส เพราะหลังๆเริ่มจะกินเป็นนิสัยแล้ว ใช้ได้ครับท่านผู้ชมทีนี้เราก็เอามะกอก ขบมันก่อนนะฮะ ขบให้มันเป็นหอยอะไรประมาณนี้ก่อน ขบให้มันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วจีเกียร์ไป นี่เห็นไหมครับ อือหือ ท่านผู้ชม ภาษาวัยรุ่นสมัยนี้ก็คือแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับใช่ไหมครับ เพราะเนื้อของมะกอก ที่เรา แง่น ลงไปในลำคอเรา มัน ผมบรรยายไม่ถูก ผมว่ามันเปิงกันนะ อืม ผมว่าใช้ได้ครับ ขออีกสักโบกแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดต่อละ รอดตายแล้วกูวันนี้มีคอนเทนต์ละที่แรกนึกว่าจะ ไม่ได้ทั้งเห็ดลมไม่ได้ทั้งอะไรอ่ะ ผมขอถอกอีกครั้งหนึ่งนะครับอืม ประมาณนี้พอ กลางวันเดี๋ยว แบงไงยุ่งอ่ะ ขอยอนะครับท่านผู้ชม อืม ผมว่ามัน ตอนเด็กๆผมเคยอมแก่นมันแล้วมันผลดเข้าคอนะดีคายทัน โอเคก็ปิดท้ายด้วยภาพของ มะกอกที่ถูกผมแง่นไปแล้วนะครับนิดนึงนะครับ อ่ะ where where is where where ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวผมจะซัดอีกสักโบกสองโบกนะครับกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมที่มากดดูจะมาด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจถลำมาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอบคุณทุกคนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ทันไหมเนี่ยก็น่าจะทันอ่ะสวัสดีปีใหม่เป็นทางการอีกครั้งนะครับเพราะว่าที่โพสต์ก่อนหน้านี้เป็นแคปชั่นโพสต์นะครับอันนี้พูดจากใจจริงของ บุรุษนิรนามที่ไม่กล้าเปิดเผยหน้าตานะครับก็คือเป็นคนขี้แขะนะครับไม่กล้าเปิดหน้าสู้กับแฟนเพจนะครับ ขี้แขะเออขี้ขาดนั่นแหละครับอ่านะครับแล้ววันไหนถ้าผมพร้อมผมก็จะเปิด เปิดให้เห็นหมดเลยนะครับ แก้จุดรุ่นเลยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ